สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับยามทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกานะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า แล้วนะครับสิบห้าจริงๆกลางเดือน สองสามวันกว่าผมจำวันผิด <laughs> กลางเดือนแล้วครับเป็นก็ เป็นวันหยุดนะครับสุดสัปดาห์อีกวันหนึ่งนะครับผมส่วนทางช่อง YouTube เนี่ยเอ้ยส่วนทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์เนี่ยก็จะเป็นเช้าวันเสาร์นะเสาร์ที่สิบสี่นะครับผม ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่อง YouTube อ่ะโอเคนะครับเลขกลุ่มวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ยังต่อเนื่องนะครับเหมือนกับการขอเลขจะวนๆอยู่ใกล้ๆกันนะ ขอมาทางช่อง YouTube ครับก็คือกลุ่มสามเก้าหกแปดนะครับสามเก้าหกแปดวันนี้คุยตั้งชื่อว่าลงมือด้วยใจหวังนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็มารับฟังรีวิวกันนะครับช่วงนี้หกแปดแปดหกเนี่ยวนมาเยอะนะวนมาเยอะเพราะว่า คือแต่ละช่วงเนี่ยก็จะมีการขอเลขที่มันลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละจะเรียงๆกันไปอาจจะมีสลับกันบ้างนะครับก็พอมันมีเลขไหนที่ขอกันเด่นๆเข้ามาก็จะมีการขออย่างต่อเนื่องนะครับหกแปดเนี่ย พูดถึงอ่ะมันก็เป็นเลขที่ จริงๆแล้วก่อนหน้าที่มีลักษณะกระแสเบอร์มงคลเนี่ยมันมีลักษณะของเลขในศาสตร์ต่างๆก่อนนะในการมาพูดถึงหกแปดนี่เป็นเลขในกลุ่มของเอ่อที่ เชื้อสายจีนนะครับบางบาง ผมจะบอกว่าบางบางความเชื่อมีความเชื่ออยู่ว่าเออหกแปดนี่เป็นเลขเกี่ยวกับ การเงินการความมงคลการอะไรพวกเนี้ยในในสายในคนที่อยู่ เชื้อสายจีนนะครับบางบางตำรานะบางตำราซึ่งที่ผมบอกว่าบางตำราเพราะว่าบางตำราเขาก็ไม่ได้ชอบอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมเออแต่บางตำราก็อยู่ในกระแสเหมือนกันก็คือหกแปดก็คือมันจะมีเลขกลุ่มหนึ่งก็คือหนึ่งหกแปดนะ นะรวยทั้งชาติอะไรพวกนี้ซึ่งจะเป็นของคนจีนซึ่ง บางบางคนคนจีนหรือว่าเชื้อสายจีนบาง บางกลุ่มเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มองเหมือนกันนะมันเป็นความเชื่อแต่ละพื้นที่นะครับอันเนี้ยแต่ว่ากลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยชอบนะนะครับหกแปดเนี่ยหนึ่งหกแปดนะรวยทั้งชาติอะไรเนี่ยเขาก็จะชอบกันกลุ่มนี้ก็เลยกลายเป็นเลขกลุ่มที่ หลายครั้งที่เราเห็นคนที่อยู่ในเชื้อสายจีนบางคนเขาก็ใช้กันนะครับแต่ว่าพอมาเป็นลักษณะของเบอร์มงคลเนี่ยกลายเป็นแบบว่า หกแปดมันกลายเป็นความลุ่มหลงมัวเมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วกลายนี้ก็เลยแบบก็เหมือนต่อต้านกัน คนหนึ่งใช้คนหนึ่งไม่ใช้ก็ทะเลาะกันสำหรับผมนะคุยอีกนะ ชอบก็ใช้ครับไม่ต้องซีเรียส <laughs> อ่ะมาพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับสามคู่ถ้าไม่ซ้ำกันเลยก็มีสามเก้าเก้าสาม หกเก้าเก้าหกแล้วก็หกแปดแปดหกนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากกลับไปดูเลขกลุ่มสามตัวนะกลับไปดูได้ที่กลุ่มสามเก้าหกหกเก้าสามแล้วก็แปดหกเก้าเก้าหกแปดนะครับทั้งคู่และกลุ่มนะครับสามคุยทำไว้เรียบร้อยแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เมื่อสักครู่นะครับก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยนะครับก็มีทางช่อง YouTube อะสอบถามเข้ามานะครับผู้สอบผู้ที่ติดตามนะครับสอบถามเข้ามาว่า คู่เลขสี่ตัวสลับกันเนี่ยเลขมันสลับไปสลับมาเนี่ยมันอ่านเหมือนกันไหม อ่านเหมือนกันใช่ไหมเขาบอกอย่างนี้ผมว่า คือถ้าเป็นเลขสี่ตัวเนี่ยผมจะไม่ได้อ่านเหมือนเลขคู่หรือเลขสามตัวนะ เลขคู่หรือสามตัวผมอ่านกับภาพรวมสลับกันไปสลับกันมามันก็มีผลไม่ค่อยต่างเพราะว่ามันสลับแค่ตำแหน่งสองตำแหน่ง มันก็ยังมองภาพรวมๆพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าไอ้หน้ากับท้ายเนี่ยมันพอมันเข้าไปลงลึกถึงตำแหน่งเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดว่าข้างหน้ามันเป็น เลขอ่าเลขหนึ่งอย่างเงี้ยข้างหลังมันเป็นเลขหกอย่างเงี้ยไอ้เลขหนึ่งแล้วข้างหลังมันเป็นเลขเจ็ดอย่างเงี้ย เช่นหนึ่ง หนึ่งห้า แปดเจ็ดอะไรเงี้ยสมมติว่าหนึ่งห้าแปดเจ็ดพอสลับกันปุ๊บ แล้วเป็นเจ็ดแปดห้าหนึ่งเนี่ยพอมันสลับกันปุ๊บผมมีความรู้สึกว่าพอมาอ่านมัน ตัวตนคนหนึงเป็นเจ็ดตัวหนึงเป็นหนึ่งมันก็มีความต่างนึกออกใช่ไหมครับพอจะไปพูดถึงอะไรพวกเนี้ยก็เลยแบบ เลขสี่ตัวเนี่ยก็เลยละไว้ในฐานที่เข้าใจในคนที่รับฟังเลขพยากรณ์ของครูอีกนะก็คือ มันจะมีความต่างมันมีความเหมือนแค่บางจุด นะครับแค่บางจุดแต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมใหญ่ๆ คุยอ่านไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นกลุ่มสี่ตัวนะอันนี้ซึ่งไอ้รายละเอียดตรงเนี้ยไอ้รายละเอียดเรื่องของตำแหน่งอะไรพวกเนี้ยในหนังสือก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกเท่าการมาเรียนนะครับถ้าการมาเรียนเนี่ยคุยจะพาอ่าน วิธีที่แบบเรียงๆกันมาอะไรพวกเนี้ย นะครับก็ถ้าใครยังไม่มีอ่ายังคิดว่ายังไม่อยากจะถึงขั้นที่แบบต้องมาเรียนต้องอะไรนะก็ ลองติดตามนะลองติดตามใน YouTube อยู่เรื่อยๆน่าจะพอจับทางได้บ้างนะครับก็ลองติดตามดูแต่ถ้าสี่ตัวนี้ไม่เหมือนนะ แต่ถ้าสามตัวหรือสองตัวนี่เหมือนแน่นอนนะครับไอ้ไม่เหมือนนี่ มีความคล้ายคลึงมีความคล้ายคลึงอยู่พอสมควรก็เลยให้สลับได้แต่สี่ตัวนี้สลับไม่ได้นะครับ งั้นก็ต้องขอใหม่หรือว่าคุยก็จะเก็บไว้ว่าเออเลขนี้เคยขอมานะที่บอกว่าเหมือนไม่เหมือนเนี่ยก็จะเรียงไว้นะครับทำแน่ๆครับใครขอมายังไงก็ทำแต่อาจจะรอนานหน่อยนะครับ <laughs> ต้องกราบขออภัยเพราะผมเก็บทุกคนนะเก็บทุกคนที่ขอเก็บไว้หมดเลย นะครับเรียงไว้หมด ก็ตอนนี้ก็คิวก็ประมาณยังเท่าเดิมอยู่นะประมาณสิบแปดเดือนนะปีครึ่งไหลไปเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้หายไปหนึ่งวันก็มีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็เรื่อยไล่ไปเรื่อยนะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทำแน่ๆอ่ะโอเคนะครับพอเข้าใจแล้วสำหรับเรื่องของสองตัวสามตัวนะครับ อ่าวันนี้ สามเก้าหกแปด เนาะ ตั้งชื่อไปว่าลงมือด้วยใจหวังเพราะฉะนั้นก็แน่นอนก็คงพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับสี่ตัวท้ายลงท้ายเลขแปดครับลงท้ายเลขแปดซึ่งเป็นหลายคนนี่กังวลเหลือเกิน ลงท้ายเลขแปดนี่มันจะหนักหนาสาหัสยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าชอบหรือไม่ชอบดูพิจารณาตามนะครับว่าตัวเองชอบไหมนะครับนี่สี่ตัวท้ายก่อนนะครับลงท้ายเลขแปดครับตัวตนเป็นเลขแปด จุดเด่นของการลงท้ายเลขแปดคือไหวพริบดีนะกล้าได้กล้าเสียนะครับแต่ว่า จุดด้อยก็อาจจะเยอะหน่อยนะ <laughs> เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไร มีความต้องการในใจสูงอะเวลาอยากได้อะไรถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่เคยไม่เคยชอบมาก่อนหรือไม่อะไรแต่ว่าเห็น ช่วงนี้กำลังดังเช่นตุ๊กตาลาบูบูเงี้ยกำลังดังหรือว่าจะเป็น โทรศัพท์ iPhone สิบเจ็ด <laughs> ที่กำลังจะมานะ ไม่ใช่ iPhone สิบเจ็ดไหมผมก็ไม่รู้สิบหกใช่ไหมสิบหกนะครับสิบหกรุ่นใหม่ๆออกมาใน Samsung เอส ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเออกำลังจะมา คือจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ชอบหรือว่ามีโทรศัพท์ที่มันดีอยู่แล้วแต่มันมา ก็เลยหันไปสนใจอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม <laughs> ก็คือประมาณว่าสังคมพาอะไรก็ไปด้วยอะไรคนเขาเอาก็เอาด้วยอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ประมาณแบบ อะไรไม่ได้เปิดรับทุกอย่างอ่ะเปิดรับได้ทุกอย่างเพื่อจะให้ตัวเองแบบเอ้ย ชอบไม่ชอบไม่รู้อ่ะเอาก่อนมีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยกลายก็กลับเป็นเหมือนดาบสองคมก็คือ บางทีอ่ะเวลาคนเขาชวนไปทำอะไรก็ไป ขอให้มันเป็นที่สนใจก็เอาหมด ที่สนใจในสังคมเนี่ยบางทีก็ตัวเองก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่เฮ้ย ทำไมคนเขาแห่ไปทางนั้นเอาอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังต้องระวังเพราะว่าเป็นธาตุลมด้วยนะครับมีเลขสามกับเลขแปดผมมันใช้ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นธาตุลมต้องพิจารณาเยอะเลขแปดเนี่ย ผมมองว่าถ้าตัวเราอ่ะ มีสติ มีความยับยั้งชั่งใจอยู่ในตนเองเป็นหลักนะครับมีสติของตัวเองเป็นหลักเนี่ยมีเลขแปดมันจะเหมือนกับว่าคุณเปิดโอกาสเยอะแล้วคุณก็พยายามบอกว่าโอกาสที่มันเปิดนะ มันเหมาะหรือไม่เหมาะกับเรายังไงเราใช้สติตัวเราอ่ะเป็นการเครื่องยึดเหนี่ยวไว้ว่าเอ้ยโอเคโอกาสที่เข้ามาเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูซิแต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็คือเปิดโอกาสเพื่อให้ไปเรียนรู้ก่อนว่าเอ้ยอย่างนี้แต่ยังไม่ได้ไปเสียหายอะไร นั่นคือเหมือนเหมือนคุณมีแรงผลักอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาแต่คุณก็ใช้ตัวเองเนี่ยสติที่อยู่ในตัวเองเนี่ย control มันมันมันจะดีมากเลยนะครับเหมือน ถ้าสมมุติคุณมีเลขห้าหรือมาเลขเจ็ดท้าย แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบมีสติอยู่ด้วยเนี่ย มันจะแบบเหมือนจะช้าไปหน่อยนึกภาพไหมครับมันก็จะแบบว่า พิจารณาขั้นตอนรายละเอียดนู่นนี่นั่นเยอะๆไปบางทีอะไรที่มันเข้ามาแบบประเดประดังเนี่ย เราจะตัดสินใจได้ช้ากว่าการที่มีแปดท้ายแต่ว่าก็มีสติเหมือนกันนะเอาสติที่ตัวคนเป็นตัวตั้งแล้วก็ลองมองถึงเลขห้าเลขเจ็ดเลขอะไรพวกนี้ที่มันแบบใช้พิจารณานานๆแต่ถ้าเป็นเลขแปดคือพิจารณาไม่นานก็ดูภาพภาพรวมแต่ว่าสติแบบเฮ้ย โอเคเราเจอแล้วไอ้สิ่งที่เราอยากได้ที่เรามองมาเยอะๆเนี่ย เลขแปดจะดูไวกว่า แต่ในที่นี้ผมละไว้ในฐานที่เราจะว่าสติอยู่ที่คนแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เลขนะสติอยู่ที่คนถ้ามีสติเนี่ยแปดท้ายผมเชื่อว่าโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่แปดท้ายที่คนเขากลัวๆเฮ้ยมันบางทีมันต้องแบบไหลไปง่ายก็คือเมื่อไหร่ที่ขาดสติเลขแปดมันไหลไปง่ายกว่าเลขห้าเลขเจ็ดอ่ะนึกออกใช่ไหมครับเลขห้าเลขเจ็ดมันจะแบบ ขั้นตอนมันอาจจะช้าหน่อยถึงแม้ว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปแล้วก็จริงแต่แบบเอ้ยพอมันช้าไงมันอาจจะเลยเสียน้อยหรือว่า ทำให้ ลักษณะการลงทุนหรืออะไรแบบยังไม่มันยังเป็นถลำลึกมากอะไรเงี้ยแต่ถ้าแปดเนี่ยคือเห็นปุ๊บตัดสินใจถ้าเกิดไม่มีสตินะก็จะไปเรื่อยเลยมันเสียเยอะเสียมากอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสติอยู่ที่คนนะจะดีที่สุดสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ ไม่ว่าเลขกลุ่มไหนก็ตามต้องมีสติไว้นะครับ <coughs> โอเคตัวตนเป็นเลขแปดตำแหน่งต่อมาครับแนวคิดเป็นเลขหกเป็นคนที่ แนวทางค่อนข้างจะมองอะไรง่ายๆสบายๆและมีจินตนาการอยู่ในนั้นแฝงอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดโอกาสแล้วมองที่ว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยจะเป็นภาพยังไงอะไรยังไงเนี่ย ผมว่าคนหกแปดเนี่ยไอเดียค่อนข้างจะบรรเจิดนะ คือมันมีโปรเจกต์อยู่ในหัวเยอะทำไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เป็นคนเครียดนะหมายถึงว่าโปรเจกต์ก็อยากจะทำนู่นนี่เหมือนอย่างที่ผมบอกถ้าเรามีสติแล้วมีหกแปดท้ายมันเหมือนกับว่า คุณพร้อมสำหรับทุกโอกาสที่มันจะเข้ามาคุณจะหาโอกาสในการเอ่อถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนการเงินอะไรพวกนี้โอกาสคุณเยอะมาก โอกาสคุณเยอะแล้วคุณจะแบบเลือกจะทำยังไงไอเดียค่อนข้างจะปิ๊งง่าย แล้วก็นอกจากจะถึงแม้จะไม่ใช่ไอเดียตัวเองแต่ก็สามารถมองหาโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยได้เยอะได้กว้าง เป็นคนที่ชอบเปิดโอกาสเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองได้เก่ง พอฟังแบบนี้แล้วนึกถึงภาพที่ผมพูดตอนเริ่มต้นได้ไหมครับว่าทำไมคนจีนนะเขาถึงชอบ คนจีนบางกลุ่มนะครับเขาถึงบางความเชื่อถึงชอบเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างสำหรับผมนะผมมองในมุมของรหัสเลขพยากรณ์ที่ผมศึกษามาก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิด โอกาสให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วสร้างโอกาสนั้นนะให้เกิดเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะ ประสบความสำเร็จอ่ะ เอออยากจะได้มันขึ้นมาอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นขึ้นมาได้เก่ง เก่งมากไอเดียแบบไอเดียเยอะมากนะครับแล้ว ที่เด็ดกว่านั้นก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าด้วย ยิ่งแบบเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าหาไอเดียพวกนี้หรือพยายามไปหาไอเดียหรือมีไอเดียอะไรเขาพยายามจะสร้างมันหรือถ่ายทอดมันให้คนรอบข้างหรือว่าสิ่งที่เขากำลังทำ ออกมาได้อย่าง หลากหลายคนหลากหลายวิธีการหลากหลาย ช่องทาง เรียกได้ว่าสมมุติว่า ทิ้งประเด็นอะไรสักประเด็นหนึ่งแล้วให้เขาอ่ะไปทำให้มันสำเร็จคนคนนี้โอ้โห เหมือนผมนึกพึ่งภาพอะไรที่แบบ ให้คนคนหนึ่งไปทำงานแล้วเขาวิ่งไปทำแบบโหกลับมาแล้วแบบได้ได้ถึงแม้ว่าตัวงานนั้นอาจจะบางตัวก็อาจจะ เต็มสิบอาจจะได้สักเจ็ดสักแปดไม่ได้เต็มสิบทีเดียวอะไรเงี้ยแต่คือมันได้มาหลายๆงานนะให้เรามานั่งนึกสมมุติว่า เราลองไป survey ที่ว่าสิ่งเนี้ยจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง พอเราปล่อยให้คนคนนี้ไปทำ survey อะไรกลับมาแล้วแบบ ในที่ประชุมหรือในหน่วยงานของเราอ่ะ จะได้จะได้ สิ่งที่เอามาคุยกันเพื่อให้เกิดโปรเจกต์อ่ะเยอะแยะมากมาย คุ้มค่าการไป survey นึกภาพไหมครับกับบางกลุ่มที่มันเป็นเลขที่แบบค่อนข้างจะปิดกั้นหน่อยหรือว่าใช้วิธีการที่มันก็ต้องเป็นลำดับเป็นขั้นตอนเนี่ยกลับมาก็มีเลือกเลข สองสาม อันเอ้ยยังไงดีแต่ถ้าเป็นเก้าหกแปดออกไป survey เนี่ยโห เพียบ กลับมาแล้วแบบไอเดียบรรเจิดเลยจะไปทางนู้นทางนี้อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีอันนู้นก็ดูใช้ได้เป็นสิบสิบอ่ะ เพื่อให้เรามาคัดสรรอีกทีหนึ่ง เหมือนเรามีของให้เลือกเยอะ เก้าหกแปดมีของให้เลือกเยอะมาก อยากทำอะไรก็ได้ทำอ่ะที่แบบว่าเออ อันไหนมันเข้าท่าจับจังหวะนี้อันนี้เข้าท่าจังหวะนี้ก็เลือกมาก็เลือกใช้โอกาสเปิดกว้างมากสำหรับคนเก้าหกแปดนะครับแล้วทีเด็ดสุด ในกลุ่มนี้นะที่ผมชอบก็คือ ด้านความถนัดก็คือด้านการของการทำงานเนี่ยเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีความชำนาญในการลงมือทำ กล้าที่จะไปคว้าสิ่งนั้นขึ้นมาให้กับตัวเองได้เก่ง เช่นเมื่อกี้เปิดโอกาสใช่ไหมวิ่งไปหาปุ๊บสมมุติว่าอันไหนมันใช่เราทำเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาทำก่อนทำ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  นะครับ ทำลองทำลองทำลองเพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการทำการหาโอกาสแรงบันดาลใจนู่นนี่นั่นไม่เคยหมดไม่เคยหมดไม่เคยหยุดไปเรื่อยๆถามว่าเหนื่อยไหมกลุ่มนี้ผมว่าไม่เหนื่อยนะเพราะเขาสนุกกับการได้ทำแบบนั้นนะจากตัวตนที่เขาเป็นเก้าหกแปดมาอยากทำอะไรก็ต้องได้ทำหาโอกาสหาแรงบันดาลใจได้แล้วก็ทำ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 คือถ้าผมว่าถ้ามันเหมาะมันเหมาะกับเด็กที่ จบมาใหม่ๆแล้วแบบมองพวกสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้ที่แบบมองแบบเฮ้ย ไม่รู้จะจับอะไรเอามันทุกอย่างนี่นะทำไปก่อนเพราะกำลังยังมีอยู่ใช่ไหมครับก็ทำทำทำไป นะครับแต่ สิ่งที่ต้องระวังก็คือบางทีมันอาจจะไปในเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้อันนี้ต้องระวังเดี๋ยวจะไปพูดเสริมในในเรื่องของการเงินให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามว่าการลงมือทำไอเดียในการสร้างสรรค์สิ่งที่จะอยากจะทำลงมือทำแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้เพียบ นะครับเพียบ ผมถึงตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า ลงมือด้วยใจหวังอะหวังว่าจะให้เกิดอะไรก็ทำทำทำเลยไม่ต้องไปรอไม่ต้องรอนะครับอ่ะนี่คือ สี่ตัวท้ายนะครับว่าตอบโจทย์ไหมก็ลองพิจารณากันดูตำแหน่งต่อมาครับไม่ใช่ตำแหน่งนะสี่ตัวหน้า บุคลิกคนเลขเนี้ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าสังคมง่ายนะครับแต่งตัวดีนะ ค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าอะไร เน้นความกระฉับกระเฉง เน้นความแบบ entertain แต่ว่าผมยังมองว่ากลุ่มเนี้ย แต่งตัวอะไรนี่ดูดีเหมือนกัน ไม่ได้แค่แบบแค่ออกจากบ้านแล้วอะไรก็ได้ แต่เขาเป็นคนดูห้าวๆนิดนึงห้าวๆคล่องๆหน่อยนะครับ แล้วก็ พูดจา พูดจาดี แต่ออกจะเสียงดังๆหน่อย <laughs> พูดแบบ กังวานหน่อย เออเป็นคนห้าวๆหน่อย ถ้าเป็นผู้ชายนี่ผมว่าโอเคนะ แต่งตัวดีด้วย แล้วก็เสียงดังฟังชัดด้วย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะออกแนวแบบ เหมือน เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มแล้วเสียงดังอ่ะ แต่ว่าใครๆก็หลงรักอะไรประมาณเนี้ย เออ เป็นคนอย่างนั้นอ่ะ ผมว่าก็โอเคนะ เหมือน เหมือน ถ้า ถ้าใครติดตามช่องช่องหนึ่งอ่ะ นี่แฟนผมติดตามมากคุณ คุณโบนะ คุณโบที่ชอบกินอาหารนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่านั่นนะเออประมาณนั้นนะประมาณคุณโบนั่นแหละ นะครับ เป็นคนที่แบบเสียงดัง เสียงดังแต่แต่งตัวดีนะ ดูดี เออแต่เสียงดัง แล้วก็เป็นคนที่ entertain เข้าถึงง่ายนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่คือบุคลิกภายนอกนะครับ ของเลขเขาสี่ตัวหน้านี้นะ อ่ะ นี่คือด้านหน้ากับด้านหลัง ต่อไปนะครับ เรื่องที่ผมบอกว่าให้ระวังเมื่อกี้เรื่องเรื่องการเงิน เอาเป็นเรื่องของการหาก่อน ถ้าหาเต็มสิบผมให้ ยี่สิบ ยี่สิบเลย ขยันหามากนะครับ เต็มสิบให้ยี่สิบ หาเงินเก่งมาก มีหกแปดยังไงก็หาเก่งอยู่แล้วนะครับ เยอะแยะแล้วมีเก้าหกด้วย โอ้โห เรื่องหานี่อภิมหา อภิมหาศาลนะในการวิ่งไปหาเงินนะเต็มสิบให้ยี่สิบเลย เก่งมากๆนะครับ แต่กลุ่มเนี้ยบริหารจัดการไม่เก่ง หามาใช้ไปอย่างเดียวครับ <laughs> มาใช้ไปหามาใช้เหมาะกับการเขาเรียกว่าอะไรคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเก็บเงิน แต่ รู้ว่าฉันหามาได้ฉันต้องได้ใช้อ่ะเออประมาณนั้นอ่ะเอออย่างเงี้ยกลุ่มนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าถามว่าถึงกับขั้นตกต่ำอับจนใช้หมดเนื้อหมดตัวอันนี้ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ไม่ได้ในกลุ่มเลขเนี้ยไม่มีเลขไหนแบบบริหารจัดการ ที่แบบเด่นๆเลย เต็มสิบนะ ถ้าเรื่องบริหารจัดการผมให้สักสามสักสี่อ่ะเต็มที่ผมให้สี่ แต่นอกนั้นก็คือต่ำอ่ะ เพราะว่า หกแปดเป็นเลขหาเงินอย่างเดียว แล้วก็มีการใช้จ่ายมันต้องมีเงินหมุนเวียนนะครับหกเก้าก็เช่นเดียวกัน ส่วนสามเก้าก็ไม่ได้ก็กลางๆ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการ แต่ก็ถามว่าใช้ก็ไม่ได้เก็บเก่ง แล้วก็ไม่ได้หาอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนเป็นเรื่องของความขยันไงพอเป็นความขยันมันอาจจะมีเงินเข้ามาอยู่เพราะว่าความขยัน แต่ถามว่าบริหารจัดการจะต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ใช้เงินตามใจ ก็ให้ระวัง แต่ถ้าถามเรื่องหานี่หาเก่ง ให้ไปหานี่วิ่งเต็มที่เลย เพราะฉะนั้น ถ้าวิธีการแก้นะที่ที่ที่แบบไม่ต้องยุ่งกับตัวเลขนะ คือรู้สึกว่าเอ้ยเลขนี้มันหาเงินได้อะไรพวกเนี้ย เงินที่หามาฝากคนอื่นครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องให้ตัวเองเก็บอ่ะให้ภรรยาเก็บให้สามีเก็บหรือว่าจ้างบริษัทในการดูแลในองค์กรก็ถ้าเกิดเป็นเบอร์ล้านนะครับ อย่างเงี้ยผมว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่าถ้าเอาเป็นตัวเองเนี่ยหรือว่าตัวที่คนใช้เลขเนี่ยเป็นคนใช้เองรับรอง นะครับมันก็มีแบบออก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 อะเพราะเรามีความรู้สึกว่าอยากจะใช้มันอะไรประมาณนี้นะครับก็ระวังหน่อยละกันสำหรับการเงินภาพรวมผมให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน <laughs> ต้องระวังการใช้จ่ายหน่อยนะครับโอเคนะครับต่อไปเรื่องท้ายเรื่องของความรัก อย่างที่ผมบอกเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงคนได้ดีแต่อาจจะมีความเป็นตัวเองหน่อยๆก็คือความเสียงดังฟังชัดนู่นนี่นั่น ก็ถ้าเป็นแนวรักแบบจริงใจนะ ผมว่าเขาเป็นคนที่เปิดเผยพอสมควรนะน่าจะได้ใจคนรอบข้างตรงนี้หรือคนที่เขากำลังจีบอยู่ตรงนี้ก็คือแบบเขาเป็นคนที่แบบอ่ะมาคุยกันจะยังไงก็ได้นู่นนี่นั่นแต่ แต่ข้อด้อยคือเขามีอารมณ์เบี่ยงๆหน่อย <laughs> อยากได้อะไรต้องได้หน่อยอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนดาบสองคมอ่ะคือถ้าดีถ้าอารมณ์ดีๆนะก็จะเป็นคนที่แบบโอ้โห โรแมนติกเอาอกเอาใจเก่งนู่นนี่นั่นเพียบแต่เมื่อไหร่อารมณ์แปรแบบแปรปรวนกลายเป็นด้านลบเนาะโอ้โห จอมทำลายล้างเหมือนกันนะครับอาจจะมีถึงขั้นลงไม้ลงมือบ้างอะไรพวกนี้ก็คือแบบฟุดฟัดบ้าง <laughs> เออ อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เจ้าอารมณ์นิดนึงสำหรับเรื่องของความรักแต่ถ้าเข้าใจกันได้ก็โอเคนะครับแล้วก็ให้ระวังก็ยังไม่มีคู่เนี่ยค่อนข้างจะเจ้าเสน่ห์เพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าถึง เข้าถึงคนได้เก่งด้วยเออประมาณว่าใครก็ได้มาเลยมาปาร์ตี้หาปาร์ตี้กันอะไรเงี้ย ก็อย่างที่ผมบอกถ้าทุกคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับไม่ว่าเลขกลุ่มไหนก็ตามต่อให้มันจะเข้าถึงยากถึงอะไรก็ตามถ้าเกิดคุณเป็นคนดีอ่ะมีศีลธรรมถึงยากถ้าถึงยากถึงง่าย ผมว่าโอกาสที่ดีมันจะเข้ามาเอง แล้วก็ถ้าคนที่เปิดโอกาสเยอะ ถ้าเราเป็นคนดีจริงนะ คนที่แบบที่เราเลือกมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ลงตัวกับเราและดีที่สุด นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมีเลขพวกนี้มันจะทำให้ฉันเจ้าชู้มันจะทำให้ คือถ้าคนดีจริงอ่ะต่อให้คุณเป็นคนที่เปิดเผยอะไรมากแค่ไหน สิ่งที่ไม่ดีคุณก็จะไม่ทำถูกไหมครับคุณก็จะไม่ไปยุ่งกับคนอื่นไม่ยุ่งกับคนที่เขามีแฟนแล้วต่อให้คุณเป็นคนที่เปิดเผยแบบ คนเปิดให้คนเข้ามามากก็ตามถ้าเราเป็นคนดีเราจะมีความดีงามมันจะกั้นไว้ว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามาไม่ได้นะเขามีลูกมีเมีย มีสามีมี ภรรยาแล้วอย่างเงี้ยจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้นะคือมันจะเตือนตัวเองอยู่ความดีมันจะกั้นไว้ แล้วเราก็จะไม่ทำแล้วก็จะไปเลือกคนที่ใช่สุดท้าย ต่อให้ ก็อาจจะคบเป็นเพื่อนคบเป็นพี่คบเป็นน้องอะไรไปดีกว่า เพราะฉะนั้น เรื่องความรักเนี่ยต่อให้คุณมีเสน่ห์แค่ไหนนะถ้าคุณเตือนตัวเองได้ผมว่ามันดีหมดอะนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของความรักอยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่ที่ตัวเราแต่เสน่ห์เนี่ยคุณจะเอาแบบไหนจะเอากลุ่มนี้ หรือจะเอากลุ่มตึงๆ <laughs> ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คุณชอบนะครับโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขวันนี้ที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube กุยด้วยครับแล้วพบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ